คนลำปางหลายคนบ่ฮู้นะครับว่ามีกาดแห่งนี้อยู่นะครับ กาดชุมชนคนวัฒนธรรมนะครับที่หน้าวัดปงสนุกเหนือปงสนุกใต้ครับหรือว่าหน้าพระธาตุศรีจอมไคลเนี่ยครับจัดขึ้นทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะห้าโมงแลงเป็นต้นไป คนลำปางหลายคนบ่ฮู้แน่นอนครับว่ามีกาดนี่อยู่ กาดที่นี่นะครับจุดเด่นเลยก็คือ มีโต๊ะเก้าอี้ที่นั่งเนาะคือกินตัวนะครับไผตีไปแอ่วกาดกองตาเนี่ยแวะมาที่นี่ก่อนได้นะครับ มาหากับข้าวของกินกันก่อนนะครับบ่ว่าจะเป็นกับข้าวพื้นเมืองนะครับ กับข้าวอื่นๆเนาะราคาบ่แพงตัวหลักสิบต่ออันนะครับ ผมมานั่งกินข้าวกันที่นี่ก่อนได้แล้วก็ก้อยไปแอ่วตีกาดกองตากันครับ และที่สำคัญเนี่ยอยากจะให้คนลำปางเนี่ยช่วยกันโปรโมทกาดนี่เนาะมาแอ่วแล้วแวะถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์กันตัวครับถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์เสร็จนะครับบ่ลืมติดแฮชแท็กกาดชุมชนคนวัฒนธรรมนะครับเป็นการช่วยกันโปรโมทให้กาดแห่งนี้นะครับไปตีฮู้จักกับคนลำปางและกับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดด้วยครับ จะได้ก็ตามมาแอ่วกันเนอะครับ